มะกรูด รอให้เดือดพอเดือดแล้วเราก็กดปุ่มเดือดออกมาเป็นอุ่น แล้วเราก็จะมาสู้กับโควิดกัน ได้ผลไม่ได้ผลเราก็ต้องลองทำกันดูแหละ ดูดไอเข้าไป ทำอย่างนี้ ตอนเย็นก่อนจะนอนเราก็ทำ แล้วดูซิโควิดกับเราใครจะชนะ เชื่อก็ทำตามนะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะแค่นี้แหละจ้ะ